สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำข้าวเกรียบฟักทองนะคะข้าวเกรียบฟักทองที่เราจะทำวันนี้นะคะ ง่ายมากนะคะส่วนผสมมีไม่กี่อย่างค่ะ รสชาติที่ได้นะคะก็จะมีรสชาติเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆกรอบๆมันๆอร่อยลงตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะเราก็มาเตรียมส่วนผสมค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้ก็จะมีแป้งมันสำปะหลังค่ะ ฟักทองนึ่งบดนะคะ บดให้ละเอียดเลยค่ะแล้วก็จะมีเกลือป่นค่ะ กระเทียมพริกไทยนะคะโขลกให้ละเอียดค่ะแล้วก็เตรียมน้ำเปล่าค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมชามผสมค่ะใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ กระเทียมพริกไทยที่เรานำไปโขลกนะคะนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปแล้วก็ใส่ฟักทองบดลงไปค่ะแล้วก็นวดให้เข้ากันดีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดมาได้สักพักแล้วนะคะแป้งเราก็ถือว่าใช้ได้นะคะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะบางทีนะคะฟักทองเราอาจจะมีน้ำมากนะคะบางลูกนะคะบางลูกอาจจะแห้งไม่มีน้ำเลยนะคะ ถ้าลูกไหนที่ไม่มีน้ำนะคะก็จะทำให้แป้งเรานะคะไม่เหนียวแล้วก็สามารถเติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะแต่ฟักทองลูกนี้นะคะมีน้ำเยอะไม่ต้องใส่น้ำเลยค่ะ เราก็สังเกตดูนะคะถ้าแป้งแห้งไปนะคะก็พรมน้ำนิดหน่อยได้นะคะแต่ถ้าแบบนี้นะคะถือว่าใช้ได้ไม่ต้องใส่น้ำเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ถือว่าใช้ได้นะคะเราไม่ต้องใส่น้ำเลยค่ะลูกนี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ฟักทองเราด้วยนะคะให้เพื่อนๆสังเกตดูค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็มาเตรียมกระดาษฟอยล์ค่ะ ตักส่วนผสมที่เรานวดเมื่อกี้นะคะลงไปค่ะ แล้วก็จะทำเป็นแท่งยาวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ กดๆนิดนึงนะคะให้เป็นรูปกลมนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ แล้วก็บิดหัวบิดท้ายนะคะ บิดให้แน่นเลยนะคะไม่ให้อากาศเข้านะคะ เวลาเรานำไปนึ่งนะคะจะได้ไม่แฉะค่ะ ต่อไปนะคะเราก็เตรียมไปนึ่งค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ นำข้าวเกรียบลงไปนึ่งเลยค่ะนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะข้าวเกรียบที่เรานึ่งนะคะใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ พอเราพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณหนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวดีนะคะ ตอนนี้นะคะข้าวเกรียบที่เรานำไปแช่ตู้เย็นก็ใช้ได้แล้วค่ะ แป้งก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ แล้วก็จะนำมาหั่นนะคะ หั่นชิ้นบางๆนะคะ เวลาไปตากจะได้แห้งไวนะคะ แล้วก็ตัดกลางก่อนนะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ จะใช้มีดสองคมก็ได้ค่ะ หรือจะใช้มีดหั่นธรรมดาก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะหั่นง่ายกว่านะคะ ก็จะหั่นเป็นแผ่นบางๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ หั่นไปจนกว่าจะเสร็จค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็หั่นฟักทองจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเรียงใส่ถาดเตรียมตากแดดนะคะ ตากจนแห้งสนิทเลยนะคะ ค่อยนำมาทอดค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟักทองที่เรานำไปตากก็แห้งสนิทแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เตรียมไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็หรี่ไฟให้เหลือไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เตรียมข้าวเกรียบลงไปทอดหนึ่งแผ่นก่อนนะคะ เช็คดูน้ำมันก่อนนะคะ พอข้าวเกรียบเราเริ่มพองนะคะ แล้วก็กดนิดนึงนะคะ ข้าวเกรียบจะได้ไม่งอค่ะ จะได้เป็นแผ่นแบนแบบนี้นะคะ อันนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ แล้วก็ตักขึ้นนะคะ แล้วก็ทอดต่อไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ กดนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากค่ะ ถ้าเราไม่กดนะคะ แผ่นข้าวเกรียบเราจะงอนะคะ แล้วก็อมน้ำมันค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้จนกว่าจะหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รีบตักขึ้นเลยนะคะ อย่าทิ้งไว้นานนะคะ ข้าวเกรียบเราอาจจะไหม้ได้ค่ะ ข้าวเกรียบฟักทองของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ